เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาพูดถึงสิ่งที่ต้องปรับตัวและยอมรับในเมืองนอกนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาพูดถึงสิ่งที่ต้องยอมรับและปรับตัวในการใช้ชีวิตในเมืองนอกนะคะ ตอนนี้กุ้งก็นั่งอยู่หน้าทีวีนะคะ เปิดทีวีไปด้วยเพราะว่าจะได้ไม่เบื่อเนาะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งเลยค่ะ คือเรื่องอาหารการกินนะคะ เพราะว่าเรื่องอาหารการกินของฝรั่งกับคนไทยเนี่ยจะต่างกันเนาะ อย่างเช่นอาหารเช้าอย่างเงี้ย เขาจะนิยมกินพวกขนมปัง พวกมันฝรั่งแทนข้าวนะคะ เนาะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่กินข้าวนะ เขากินข้าว แล้วข้าวของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยเหมือนกับข้าวเราสักเท่าไหร่เนาะ มันเหมือนมันมีหลากหลายชนิดนะคะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวกุ้งจะเอามาให้ชมจะทำคลิปให้ดูแยกต่างหากเลยนะคะ อย่างอาหารเช้าเนี่ย ส่วนใหญ่บ้านเราก็จะเป็นพวกข้าวต้มเป็นซุปเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าบ้านเขาเนี่ยจะนิยมทานเป็นกาแฟเป็นขนมปังทาเนย หรือว่าทาพวกตับบดทาอะไรอย่างเงี้ย ทาแยมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อ2ค่ะ วัฒนธรรม วัฒนธรรมของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากบ้านเราโดยสิ้นเชิงนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือการใช้เท้าค่ะ คือฝรั่งเนี่ยเขามองว่าเท้าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะ บางทีเนี่ยเขาจะใช้เท้าชี้สิ่งของให้เราดูนะคะ เขาไม่ได้ดูถูกเราหรืออะไรนะ คือบ้านเขาเป็นแบบนี้ เขาทำกันอย่างนี้ มันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาทำกับคุณ อย่าคิดว่าเขากำลังดูถูกคุณอยู่นะคะ เนาะ ตอนแรกแฟนทำกับกุ้งอย่างนี้เนาะ คือเอาเท้าชี้ให้เราดูสิ่งของสิ่งนั้นอะไรเงี้ย คือกุ้งโกรธเขามาก แล้วกุ้งก็พยายามที่จะอธิบายให้เขาฟังนะคะว่าเนี่ยวัฒนธรรมบ้านฉัน เขาถือนะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้เท้าชี้สิ่งของให้กับคนอื่นดูอะไรอย่างเงี้ย เป็นการไม่ให้เกียรตินะคะ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ คือบ้านเขา Maybe <laughs> คือบ้านเขาอ่ะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ เนาะ คือกุ้งจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณ ยอมรับในสิ่งตรงนี้ไม่ได้ก็พยายามที่จะอธิบายให้แฟนคุณฟังนะคะ เพื่อเขาจะได้ไม่ได้ ใช้ วิธีการใช้เท้าชี้สิ่งของ ให้กับคุณดู ข้อ 3 ค่ะ ฝรั่งเขาจะเป็นคนพูดตรง เป็นคนที่ไม่คิดเล็กคิดน้อยเหมือนเรานะคะ อย่างเจ้านายลูกน้องอะไรเงี้ย คือบางทีเจ้านายจะติติง ลูกน้องเรื่องงานอาจจะไม่เรียบร้อยหรืออาจจะมีปัญหาในที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่า คือเขาจะ พูดคุยเหมือน ต่อว่าแล้วก็จบภายในวันนั้น แล้ววันถัดมาไปทำงาน เขาจะไม่มีนะว่าจะมาบึ้งตึงใส่กันในวันถัดไป คือเขาจะคุยกันเป็นปกตินะคะ คือ เรื่องที่มันจบแล้วคือจบไปเลย เขาจะไม่มาขุดคุยหรือเอามาคิดเล็กคิดน้อยมางอนกันนะคะ คือฝรั่งเขาไม่รู้จักคำว่างอน 4 ค่ะ วัฒนธรรมเทศกาลวันหยุดของเขาก็ไม่เหมือนกับบ้านเรานะคะ อย่างเช่นวันพ่อเนี่ย คือ ที่บ้านเราถ้าเป็นวันพ่อเขาก็จะอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกใช่ไหมคะ แต่ ที่เยอรมันเนี่ยวันพ่อนั่นก็หมายความว่าเป็นวันของผู้ชายนะคะ คือผู้ชายเขาก็จะไปดื่ม คือไปสังสรรค์กับแค่ผู้ชายด้วยกันนะคะ จะไม่มีผู้หญิงอยู่ด้วยเนาะตรงนี้ ส่วนใหญ่แล้วเป็นวันพ่อเนี่ย ที่เยอรมันเนี่ยถ้าคุณเห็นว่าผู้ชายถือขวดเบียร์หรือจับกลุ่มกันเมาเดินโตเตอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องปกตินะคะ เนาะของที่นี่เลย ที่นี่จะมีเทศกาลแจกขนม เทศกาลกินเบียร์ เทศกาล งาน ฮาโลวีน แล้วก็คือวันหยุดหรือ วันที่เขา จัดกิจกรรม เป็น ช่วงรายปีเงี้ย คือจะไม่เหมือนกันกับบ้านเรานะคะ คือต่างกันโดยสิ้นเชิงอย่างที่หลายๆคนรู้นะคะ 6 ค่ะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ คือ ประเทศเยอรมันเนี่ย อากาศของเขาจะไม่เหมือนกับบ้านเรานะคะ ประเทศของเขาจะมีอยู่ 4 ฤดูนะคะ 1 เลยค่ะ ฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็ 2 ฤดู ร้อนนะคะ 3 ฤดูใบไม้ร่วง ตอนนี้คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็ 4 คือฤดูหนาวเนาะ คือบ้านเขาจะไม่มีฤดูฝนเหมือนบ้านเรานะคะ แต่ว่า คือทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ต้องซื้อเสื้อผ้าสำหรับกันฝนด้วย เพราะว่า บ้านของเขาเนี่ย ฝนตกตลอดทั้งปีนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่กำลังเปลี่ยนฤดูนะคะ อย่างช่วงเนี้ยฝนก็จะตกบ่อย เพราะว่าอากาศ เปลี่ยนนะคะ คือเป็นช่วงระหว่างเปลี่ยนฤดูเนาะ ช่วงที่ระหว่างเปลี่ยนฤดูเนี่ยมันจะฝนตกถี่หน่อยนะคะ ข้อ 7 ค่ะ คือเรื่องกฎหมายบ้านเมืองของเขานะคะ เราต้อง รู้ไว้คร่าวๆว่าอะไร ที่เขาห้ามบ้างนะคะ คือสามารถศึกษาใน Google YouTube ที่ มาดามหลายๆคนหลายๆท่านเขาได้ทำคลิป บอกเกี่ยวกับกฎหมายตรงนี้ไว้นะคะ คืออย่างเช่นการถ่ายวิดีโอถ่ายรูปภาพนะคะ ถ้าเราเกิดว่า อยากจะถ่าย รูปภาพหรือวิดีโอบุคคลอื่นสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนบ้านเราไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะเด็กเนี่ยคือห้ามเลยห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ คือเขาสามารถที่จะเอาเรื่องเราได้หรือสามารถที่จะฟ้องร้องเราได้นะคะ เนาะ ที่นี่เขา เหมือนกับว่าเขาหวงสิทธิส่วน บุคคลมากๆเลยนะคะเนาะ แต่บ้านเรานี่รู้สึกว่ายังไม่ผิดกฎหมายเนาะแต่ที่เนี้ยผิดกฎหมายนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดจะถ่ายแบบภาพสุ่มสี่สุ่มห้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย เขามีสิทธิ์ที่จะ เหมือน จะบอกว่าดำเนินคดีก็ได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เขาจะดำเนินคดีของกับคุณเนี่ยเขาก็ต้องบอกให้คุณลบก่อน ถ้าเกิดว่า คุณไม่ลบเขาก็สามารถที่จะ ให้ทนาย ส่งจดหมายมาเตือนคุณนะคะ เนาะ โอเค แล้วก็ 8 ค่ะ เรื่องภาษานะคะ การที่เราไปอยู่ประเทศไหนก็ตาม คือเราจำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่เราต้องเรียนรู้ภาษาของเขา คุณไม่จำเป็นจะต้องแบบเก่ง perfect อะไร คือ ในการใช้ชีวิตประจำวัน คุณต้องได้ค่ะ คุณต้องสามารถที่จะเดินทางคนเดียวได้ทำธุรกรรมคนเดียวได้ คือไปไหนมาไหนคนเดียวได้โดยที่ไม่หลงทาง ที่คุณสามารถที่จะเอ่ยปากถาม คนประเทศเขาได้ว่า คุณต้องไปยังไงแล้วก็ทำยังไงต่อไปได้อะไรอย่างนี้นะคะ เนาะ กุ้งเคยนะตอนที่กุ้งมาอยู่เยอรมันใหม่ๆแล้วกุ้งก็ยังไม่ได้เรียนรู้ภาษาเยอรมันเนาะยังไม่ได้เข้าคอร์สแต่ว่าแน่นอนแหละก่อนที่เราจะแต่งงานเราก็ต้อง เข้าคอร์สแบบเรียนเหมือนเรียกว่าอนุบาลมากกว่าเนาะ ABC อะไรเงี้ยที่เมืองไทยแล้วเราก็สอบผ่านมาแล้วแต่อันนั้นมันเหมือนการท่องจำเอาไงคะเราไม่ได้ มาใช้แบบเป็นประโยคยาวๆ กับคนประเทศเยอรมันโดยตรงเนี่ยค่ะตรงนั้นเนาะ พอมาอยู่ตรงนี้เราก็เลยเหมือนกับเรามึนนะคะมึนเลย งงเลยเวลาเขาพูดอะไรกับเราเขาจะพูดเร็วนะคะเนาะ อะไรค่ะด้วยความที่ภาษาเยอรมันกุ้งไม่เก่ง กุ้งหลงทางไงกุ้งไปถามคนเยอรมันเป็นภาษาอังกฤษ คนเยอรมันส่วนใหญ่เขาไม่พูดภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษนะ เนาะ คือกุ้ง ถามทางเขาเนี่ย ถามประมาณ10คนจะมีอยู่ 1-2 คนเท่านั้นนะที่เขาจะเข้าใจเราแล้วเขาก็สามารถที่จะตอบโต้เป็นภาษาอังกฤษกับเราได้นะคะ เนาะนั่นแหละค่ะก็อย่างที่กุ้งบอกแหละคือ ถ้าคุณคิดที่จะมาอยู่ที่นี่ถาวรนะคะ ไม่ได้คิดที่จะมาแค่เที่ยวชั่วคราวชั่วคราวแนะนำว่าอันดับแรกพยายามเรียนรู้ภาษาของเขาคือสำคัญมากๆเลยนะคะเนาะ ข้อ9ค่ะ เรื่องการแยกขยะ ที่นี่การแยกขยะเขาให้ความสำคัญสำหรับการแยกขยะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็น ขยะจำพวกแก้วจำพวกเศษอาหารจำพวกพลาสติกกระดาษ หรือแม้แต่เป็นพวก ต้นไม้ดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเขาจะแยกจากกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ คือเขาจะไม่มาทิ้งรวมกันเหมือนกับบ้านเรานะคะถ้าคุณไม่แยกเนี่ย คือ บางทีถ้าเกิดว่าเขา เจ้าหน้าที่มาเก็บขยะอย่างเงี้ยเขาเห็นว่าขยะที่หน้าบ้านคุณคุณไม่แยกเขาไม่เก็บไปทิ้งให้นะเขาจะปล่อยไว้ตรงนั้นเลยนะคะมีพี่คนหนึ่งเขามาโพสต์ในเฟซส่วนตัวเนาะเขาก็บอกว่าคือ เขา เหมือนกับแบบว่าขยะหน้าบ้านของเขาเนี่ยจริงๆเขาแยกนะ แต่ จะมีเหมือนแบบว่าเพื่อนบ้านนะคะ ที่แอบเอาขยะที่เขาไม่ได้แยกมา กองรวมกันกับขยะของพี่เขานะคะคือสรุปแล้วเจ้าหน้าที่ไม่เก็บไป เขาบอกว่าคุณต้องแยกขยะก่อน ไม่งั้นเราจะไม่เก็บไปให้อะไรเงี้ย คือ เขามีสิทธิ์ที่จะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะไม่เก็บขยะของคุณ ไป ก็ได้นะ เพราะว่าอะไร ถึงแม้คุณจะจ่ายค่าขยะเป็นรายปีไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ยังไงเขาก็สามารถที่จะ ทำแบบนั้นกับคุณได้ คือถ้าคุณไม่แยกขยะเนี่ย บางทีคุณอาจจะโดนปรับ ได้เลยนะคะ เนาะ เพราะที่เนี่ยเขาคือทุกคนต้อง เหมือน เคารพกฎหมายนะคะ ที่นี่คนเยอรมันเขาจะเคารพกฎหมายมากๆ คือ ถ้าบอกว่าแยกขยะพวกเขาก็จะแยกขยะกันนะคะ เนาะ ข้อ 10 ค่ะ โรคซึมเศร้านะคะ สำหรับคนที่มาอยู่เยอรมันใหม่ๆนะคะ มาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ ด้วยความที่ห่างไกลครอบครัวห่างไกล ด้วยสภาพอากาศนะคะ ห่างไกลคนที่พูดภาษาเดียวกันนะคะ ที่เนี่ยคือจะหา เพื่อนได้ยากมากนะ ที่แบบว่า เป็นเพื่อนต่างประเทศต่างชาติอะไรเงี้ย มันจะหายากมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่ภาษา เวลาพูดคุยจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ เนาะ นั่นแหละค่ะ คือ เวลาเรามาอยู่ใหม่ๆ ช่วงปี 2 ปีแรกอะไรเงี้ย คุณอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ คือมันห่างไกลบ้านเราเนาะ มันก็จะทำให้เราคิดถึงบ้าน คิดถึงญาติ คิดถึงเพื่อนที่อยู่เมืองไทย คิดถึงอากาศ คิดถึงอาหาร คิดถึงทุกๆอย่าง วัฒนธรรมทุกๆอย่างนะคะ เนาะ เพราะว่าที่นี่มันไม่เหมือนกับบ้านเรา มันแตกต่างจากเมืองไทยโดยสิ้นเชิงทุกๆอย่างทุกๆด้านเลยนะคะ เนาะ ก็ วิธีรับมือกับโรคซึมเศร้านะ เนาะสำหรับกุ้งนะ กุ้งใช้วิธี แก้เหงาด้วยการ อาจจะ เล่นอินเทอร์เน็ต หรือว่าดูหนัง ฟังเพลงเนาะเป็นภาษาไทยที่มาจาก YouTube ตอนนี้ กุ้งก็เลยหันมาทำ YouTube เป็นช่องของตัวเองเนาะ เพราะว่า เราแก้เหงา ด้วย แล้วก็เผื่อจะมีรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ากระเป๋าด้วย แล้วก็ คืออย่างที่บอกแหละ กุ้ง มีแฟนแล้วกุ้งก็ย้ายที่อยู่บ่อยเนาะ แล้วมันก็ทำให้เราแบบหาเพื่อนยากนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เราเคยอยู่เมืองเก่า เราก็มีเพื่อน แต่พอย้ายออกมาจากนั้นด้วยความที่มันไกลกันเนาะ ก็ไม่สามารถที่จะไปมาหาสู่กันได้ง่าย แล้วบวกกับที่กุ้งแบบ เป็นคนที่พูดไม่เก่งด้วย ไม่ค่อยได้คุยกับใครอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ติดต่อ มันก็จะทำให้เราเหงาเนาะ ก็ถ้าเกิดว่า คุณเหงาเนี่ย ก็อย่างที่กุ้งแนะนำแหละค่ะก็คืออาจจะโทรคุยกับทางบ้าน โทรคุยกับเพื่อน ดูหนังฟังเพลงที่เป็นภาษาไทย นะคะจาก YouTube อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้คุณคลายเหงาได้บ้างนะคะ เพราะว่ากุ้ง เห็น มาดามหลาย ๆ ท่าน มาดามมือใหม่ที่มาอยู่ที่ ต่างประเทศใหม่ ๆ เนี่ย เหมือน มีอาการคล้ายๆกับโรคซึมเศร้านะคะ เนาะ ก็อย่างที่กุ้งบอกแหละค่ะ ก็สามารถเอาคำแนะนำที่กุ้งแนะนำเนี่ย ไปปรับใช้ได้นะคะเผื่อจะช่วยลดอาการโรคซึมเศร้าได้นะคะ 11 เลยค่ะ เป็น เรื่องเวลานะคะ ที่เราต้องปรับตัวเนาะ ค่ะ ก็อย่างที่รู้ๆกันแหละค่ะว่าหน้าร้อนที่ประเทศเยอรมันเนี่ย จะไม่เหมือนกับบ้านเรานะ ช่วงเช้าประมาณตี 5พระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ ประมาณ3 ทุ่มครึ่ง พระอาทิตย์ถึงจะเริ่มตกดินนะคะ ที่ประเทศเยอรมัน3 ทุ่มครึ่ง พระอาทิตย์ตกดิน แต่มันก็ยังไม่มืดเลยนะ บางที4 ทุ่ม5 ทุ่มยังสว่างอยู่เลยนะคะเนาะ แล้วก็ ช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ย ประมาณ8 โมงเช้า ถึงจะเริ่มสว่างนะคะ เราถึงจะเริ่มเห็นพระอาทิตย์เนาะ บางที8โมงเช้าเนี่ยเราเดินมันยังมืดๆอยู่เลย ยังกับตี 4ตี 5เลยนะคะ คือเงียบทั้งหนาวทั้งเงียบทั้งมืดเลยนะคะเนาะเวลาไปทำงานตอนเช้าเนี่ย แล้วก็ช่วงประมาณ4โมงเย็นนะคะ มันก็จะเริ่ม แบบพระอาทิตย์ คล้อยลงก็จะเริ่มครึ้มเริ่มมืดแล้วนะ เนาะ แล้วก็ ทุกๆ 6 เดือนนะคะ เวลาของต่างประเทศมันก็จะเปลี่ยนนะคะ กุ้งไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นเป็นไหม แต่โดยเฉพาะประเทศเยอรมันเนี่ย เขาจะเปลี่ยนเวลาทุกๆ 6 เดือนนะคะ บางทีก็ ช้ากว่าประเทศไทยประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนที่คิดอยากจะมาอยู่ประเทศเยอรมันเนาะ ค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ